สวัสดีครับทุกคนผมพี่โชคนะครับ Care Supervisor นะครับทำงานอยู่ที่ศูนย์การเรียน The Essence นะครับวันนี้ผมก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักกับโรงเรียน The Essence ของเรานะครับว่าโรงเรียน The Essence ของเราเนี่ยหนึ่งวันทำอะไรบ้างพี่โชคนะครับจะพาทุกคนนะครับไปดูน้องประถมก่อนว่าวันนี้น้องประถมเขาเรียนอะไรกันบ้างหรือว่าทำกิจกรรมอะไรกันอยู่นะครับผมเดี๋ยวตามมาเลยครับพี่โชคก็มาถึงแล้วนะครับห้องที่น้องๆกำลังโต้วาทีกันอยู่นะครับพี่โชคแอบสังเกตครับทุกคนก่อนที่เราจะเข้าห้องนะครับให้ทุกคนดูทางนี้ครับ น้องๆประถมนะครับจัดรองเท้าเป็นระเบียบมากๆนะครับนี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งนะครับที่ได้จากการฝึกระเบียบวินัยที่ The Essence ของเรานะครับและนี่ก็คือภาพบรรยากาศในการโต้วาทีของเรานะครับผมเดี๋ยวมาถามคุณครูดีกว่านะครับว่าทำไมคุณครูถึงจัดการโต้วาทีขึ้นที่ชั้นประถมศึกษานะครับ
อันนี้ก็จะเป็นการโต้วาทีตามหลักสูตรก็คือการพูดโน้มน้าวใจ ก็คืออยากให้น้องๆได้ฝึกการโต้ด้วยการแบบใช้เหตุผลแล้วก็ฝึกการเรียบเรียงความคิดของตัวเองค่ะ
อืมครับ เดี๋ยวเรามาแอบดูห้องเรียนห้องนี้ดีกว่าว่าเขากำลังเรียนอะไรกันอยู่นะครับชื่อน้องอะไรครับ
กันครับ
น้องกันกำลังระบายสีเกี่ยวกับอะไรอยู่ครับ
อืม Lunar New Year ครับ ปีใหม่จีน
อ่าปีใหม่ของจีนนะครับนอกจากจะมีคุณครูไทยแล้วนะครับก็จะมีคุณครูที่เป็น native นะครับคุณครูที่เป็น native ก็จะคอยสอนน้องๆนะครับในเรื่องต่างๆนะครับโดยเฉพาะวิชา อังกฤษนะครับผมทำไมถึงต้องมีคุณครูนะครับประจำคาบของน้องๆประถมทุกคาบด้วยนะครับเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวถามพี่พลอยแล้วกันนะครับ
ถ้ามีคุณครูที่อยู่ประจำคาบกับน้องทุกคาบอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะช่วยพี่ที่เขาสอนนะคะในการดูแลน้องในความทั่วถึงน้อง
รู้สึกว่าเอ่อสะดวกสบายค่ะ เพราะว่าเวลาเราสงสัยอะไรสามารถสอบถามพี่ supervisor ในห้องได้ค่ะ
เมื่อกี้นะครับพี่โชคออกมาจากห้องนะครับแอบสังเกตนะครับว่าน้องๆห้องนี้เนี่ยเหมือนเขากำลังติวหนังสือกันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปถามกันดีกว่าว่าน้องๆติววิชาอะไรกันนะครับน้องมันนี่กับน้องเคสทำอะไรกันอยู่ครับเมื่อกี้
สอนหนังสือ
อ่าสอนหนังสือวิชาอะไรครับ คณิตศาสตร์ก็เป็นภาพบรรยากาศที่น่ารักนะครับเราจะพบเจอได้บ่อยครั้งนะครับที่ The Essence ของเราว่าน้องๆเนี่ยมีการช่วยเหลือกันนะครับในการทำการบ้านนะครับพี่โชคแอบเห็นครับทุกคนมาดูนี่น้องๆถือไม้กวาดนะครับน้องๆป ห้า ของเรากำลังทำความสะอาดห้องกันอยู่เลยขมักเขม้นทำเวรกันอยู่นะครับ โอเคสู้ๆนะพี่ไปแล้วนะขอบคุณครับบ๊ายบายสวัสดีครับข้างหน้านะครับก็จะเป็นห้องสมุดของน้องๆมัธยมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องสมุดเนี่ยมีใครทำอะไรอยู่หรือเปล่านะครับพี่อะไรครับ
อ่าพี่หยกค่ะ
พี่หยกพี่หยกกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อ่ากำลัง Max Planner น้องค่ะช่วยน้องวางแผนในแต่ละสัปดาห์ค่ะว่าสัปดาห์หน้าจะทำอะไรแล้วก็มาคุยกัน
ก็จะเห็นว่าน้องๆของเราเนี่ยจะมีการทำ Max Planner นะครับก็อาจจะสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับเพื่อให้น้องวางแผนล่วงหน้าว่าสัปดาห์ถัดไปจะทำอะไรบ้างนะครับเพื่อฝึกให้น้องเนี่ยมีความรับผิดชอบนะครับแล้วก็รู้จักหน้าที่ของตัวเองมากขึ้นสิ่งหนึ่งที่พี่โชคอยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับก็คือห้องสมุดของเรานะครับอยากให้ทุกคนนะครับมองไป รอบๆเลยนะครับห้องสมุดของเราเนี่ยนะครับทุกคนอาจจะเห็นว่าไม่ค่อยมีหนังสือนะครับแต่จริงๆเนี่ยหนังสือของเราเนี่ยแอบอยู่ตามมุมต่างๆนะครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ดเกมนะครับที่ไว้ให้น้องๆเนี่ยเล่นกันนะครับเพื่อกระชับมิตรกันนะครับแล้วก็ลดการใช้ iPad กับโทรศัพท์นะครับซึ่งเป็นนโยบายที่ผู้บริหารเนี่ยเขาเล็งเห็นถึงผลเสียของการใช้ iPad มากเกินไปนะครับพี่โชคนะครับเดินลงมาจากชั้น สิบหก นะครับก็จะเห็นว่าโรงเรียนของเราเนี่ยนอกจากมีพี่ๆ supervisor คอยดูแลแล้วนะครับหันไปดูด้านนู้นนะครับก็จะมีพี่ๆรปภนะครับคอยเดินตรวจตาอยู่ตลอดเวลานะครับขอสอบถามได้ไหมครับว่าเดินตรวจชั้น สิบห้า เนี่ยเวลาไหนบ้าง
เอ่อช่วงเช้าแล้วก็บ่ายแล้วก็เย็นนะคะ
อ่าก็จะเดินตรวจเช็คทุกชั่วโมงเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขอบคุณครับอ่ะอันนี้นะครับก็เป็นบรรยากาศนะครับของชั้นเรียนน้องม หก นะครับที่กำลังเตรียมตัวสอบ A-Level อยู่นะครับก็เป็นวิชาฟิสิกส์นะครับอยากให้ทุกคนเห็นบรรยากาศนิดนึงนะครับ
สองเมตรต่อวินาทีไปในทิศทางเดียวกัน
จะเห็นว่าบรรยากาศเนี่ยรู้สึกเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับมากกว่าครูกับลูกศิษย์
ที่ได้เหตุการณ์ต่อไปนี้
นะครับที่ The Essence ของเราเนี่ยวิชา A-Level นะครับทุกวิชาเลยถูกบรรจุนะครับเป็นวิชาหนึ่งของที่โรงเรียนนะครับโดยที่น้องๆเนี่ยไม่ต้องไปเรียนพิเศษเพิ่มเติมนะครับน้องๆก็จะได้เรียนที่โรงเรียนเลยเรานะครับมีพี่ๆ
สองคูณกับเก้าจุด แปด
care team นะครับให้ความช่วยเหลือแล้วก็การดูแลคุณพ่อคุณแม่ของน้องๆด้วยนะครับ
Care Team เนี่ยก็จะพูดคุยกับผู้ปกครองอำนวยความสะดวกทั้ง ในด้านการตอบคำถามเกี่ยวกับที่ไม่ใช่ด้านเรื่องเรียนนะคะทั้งหมด ส่วนใหญ่ตั้งแต่วันแรกที่น้องเข้ามาค่ะ เราก็จะเห็นพัฒนาการของน้องๆจริงน้องๆบางคนบางวันแรกเนี่ยไม่มีเป้าหมายเลย หรือบางคนอาจจะสับสน ชอบวิชานี้ไม่ชอบวิชานั้นแล้วควรเรียนอะไรเรียนแบบไหน
ครับผม
หรือบางครอบครัวผู้ปกครองไปทางนึงน้องชอบอีกด้านนึงก็จะมีการมาพูดคุยตรงนี้ หลังๆมาที่น้องเริ่มก้าวไปขั้นที่สองขั้นที่สามจนถึงวันที่น้องจบอะค่ะพี่โชคเราก็จะเห็นพัฒนาการของน้องเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ตรงนี้แหละค่ะที่ที่ทางทาง care team นะคะมองว่ามันเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัวเดียวกันของเราอะนะคะพี่โชคว่าอุ๊ยเราเห็นเขาตลอด หรือบางครั้งเนี่ยแม้กระทั่งน้องผิดหวังเสียใจเศร้ามีปัญหาประสบความสำเร็จ
ครับ
เราก็เหมือนอยู่ในทุกช่วงชีวิตของเขาอะค่ะพี่โชค
ไปดูต่อนะครับว่าน้องๆม.ปลายเนี่ยเขาเลิกเรียนแล้วทำไมเขายังไม่กลับบ้านนะครับตอนนี้น้องภูมิทำอะไรอยู่ครับ
กำลังคำนวณคะแนนที่จะใช้ยื่นเข้าอยู่ครับ
ไปยื่นเข้าที่ไหนครับน้องภูมิ
ใช่ค่ะ
สนใจยื่นเข้าเป็นตัว บี บี เอ จุฬาครับ
บี บี เอ จุฬาพี่แพรวางแผนให้กับน้องยังไงบ้างครับ
คือตอนเนี้ยค่ะต้องพูดกันตามตรงว่าคะแนนน้องอาจจะไม่ได้ดีมากนักก็เลยมาช่วยกันวางแผนว่าเฮ้ยเราจะเตรียมตัวยังไงเพราะว่าส่วนใหญ่อะค่ะของจุฬาจะใช้เป็นคะแนน แซท กับ ไอเอล ก็เลยอยากจะเสริมคะแนนตัว แซท กับ ไอเอล ของน้องอะค่ะให้ดีมากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะมีโอกาสในการสอบติด
นอกจากห้องสมุดชั้น สิบห้า ของเรานะครับจะเป็นที่คอยให้คำปรึกษาระหว่างพี่ซุปกับน้องแล้วนะครับยังเป็น co-working space ที่น้องๆทุกคนเนี่ยสามารถมาใช้ทำการบ้านหรือว่ามาใช้ติวหนังสือเดี๋ยวยังไงวันนี้พี่โชคขอตัวนะครับไปให้คำปรึกษาน้องประจำตัวก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย น้องภูมิทำอะไร ทำการบ้านเหรอ วิชาอะไรอ่ะ ฮะ นอกจากพี่ซุป academic นะครับจะเป็นคนสอนแล้วเนี่ยพี่โชคยังรู้มาว่าผู้อำนวยการของเรานะครับก็ลงมาสอนน้องๆเองด้วยนะครับในบางวิชาในบางชั้นนะครับ